มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้ที่จบหลักสูตร การพัฒนาศักยภาพมัคคนายก เพื่อเป็นผู้นำศาสนพิธีแห่งศรัทธา เป็นผู้นำนะคะที่จบการศึกษานะคะ เป็นรุ่นแรกด้วยค่ะ ผู้ผ่านการพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติหน้าที่มัคคนายกให้มีความรู้และก็ความเข้าใจในหลักพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวกับมงคลพิธีและอวมงคลพิธี สารัตธรรมที่แฝงอยู่ในงานพิธีกรรมต่างๆให้มีทักษะในการสื่อสารถ่ายทอดสาระสำคัญของศาสนพิธีสามารถออกแบบและบริหารจัดการงานศาสนพิธีได้อย่างเหมาะสมตามบริบทของชุมชนค่ะ และก็มีบุคลิกภาพน่าเชื่อถือและเสริมสร้างความมั่นคงของพระพุทธศาสนาทำให้เกิดความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างวัดกับประชาชน พระครูสิริปุญญาภิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอนครชัยศรีท่านยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่ามัคคมัคคนายกที่ส่งมาอบรมเนี่ยกลับไปนำทำพิธีก็เห็นว่าเข้าใจพิธีกรรมต่างๆดีขึ้นการกล่าวนำคำถวายข้าวพระพุทธก็ถูกต้องชัดเจนมีบทกลอนและคติธรรมสอนใจคนที่มาทำบุญการปฏิบัติตนก็สงบเสงี่ยมกว่าเก่า อย่างไรก็ตามงานพิธีจัดขึ้นณห้องประชุมใต้โดมอาคารเรียนรวมพระเทพศาสนาภิบาล วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวาราวดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะคุณคนดีของจุ๋มค่ะ
จะมีประโยชน์ ในด้าน การประกอบศาสนพิธี ทางพระพุทธศาสนา ทั้งในด้าน กระบวนการ ขั้นตอนแห่งการประกอบ พิธีที่ ถูกต้อง ตามวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ของชาวพุทธและของชาวไทย และจะมีประโยชน์ในการ ให้ มัคคนายกผู้นำ ประกอบศาสนพิธี ได้มีความรู้ ความเข้าใจปรัชญาธรรมที่ซ่อน อยู่เบื้องหลัง การประกอบพิธีแต่ละขั้นตอน รวมทั้งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของ วัสดุ อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบ พิธีอย่างเช่นธูป ปรัชญาธรรมหมายถึงอะไรเทียนหมายถึงอะไรดอกไม้หมายถึงอะไร โต๊ะหมู่บูชาหมู่ห้าหมู่เจ็ดหมู่เก้าหมายถึงอะไรอย่างนี้เป็นต้น ข้อนี้เป็นการเสริมปัญญา ความรู้ให้กับพุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วๆไป ซึ่ง ถือว่าเป็นการ สร้าง ทั้งศรัทธาและปัญญาให้เกิดในหมู่พุทธศาสนิกชน